ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันเขาร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้
ทางเราอยากจะขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะคะว่าพี่รู้สึกยังไงกับโครงการของเราอะค่ะ
ก็ พี่ว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่ ผู้ที่ยากไร้จะได้สวมใส่เสื้อผ้าที่ มีความสวยงามบ้าง ได้สามารถที่จะเลือกได้ว่าตัวนั้นอะไรเงี้ยแบบ สวยๆทั้งๆที่เมื่อก่อนก็ไม่เคยได้เลือกเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วอยากจะถามต่อว่าไอโครงการที่เราได้ทำเนี่ยนะคะ มันสมควรจะมีต่ออะไรอย่างนี้ไหมคะ
คิดว่าสมควรจะมีต่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่ดีค่ะ ที่เราก็จะได้ทำบุญไปด้วย แล้วคนที่ไม่มีเขาก็จะได้ใส่ เขาก็จะได้แบบมีความสุขที่เห็นเราทำแล้วเราก็มีความสุขที่เห็นเขาใส่อะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากทราบนะคะว่ารู้สึกยังไงกับโครงการแฟชั่นสัญจรของกลุ่มเราคะ
ค่ะก็เป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วก็แบบอยากให้มีต่อๆไปเพื่อที่แบบน้องๆที่เขาแบบไม่มีเสื้อผ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้เอาเสื้อผ้าของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่อได้
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ทุกข์อ๋อฉันก็เป็นเหมือนเธอเธอได้ยินไหมอยากขอให้เธอลองโยนร่มที่เธอเอาไว้นั้น โยนมันออกไป
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ขอจะไม่เสียใจ